I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 khanthep dot in dot th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่เตียวเซียนกันนะครับผม mage ตัวโกงใน patch นี้เลยนะครับเตียวเซียนใน patch นี้เป็นตัวที่โกงมากนะครับไม่ถึงโกงนะครับเตียวเซียนใน patch นี้เนี่ยมี skill เปิด map ได้ด้วยครับ ก็คือ skill หนึ่งสามารถเปิด map ได้ ซึ่งกบไม่ชอบเลยนะครับ skill หนึ่งทั้งเปิด map ทำ damage slow ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ลดความเร็วโจมตีฝั่งตรงข้ามด้วย นี่มันเป็น skill อะไรกันเนี่ย มันมีคุณสมบัติถึงสี่เลยนะครับ ความสามารถที่มันทำได้นะครับผม แล้วก็ passive ของเตียวเซียนนะครับ ตอนตีทีที่สามเนี่ย ที่มันมีเกล็ดน้ำแข็งลอยไปเยอะเนี่ย มันทำให้ฝั่งตรงข้ามเดินช้าด้วยนะครับ แล้วก็ตีช้าด้วยนะครับผม อ่า คือตัวเตียวเซียนมีแต่ slow เลยนะครับ แล้วก็ skill อ่า passive อีกหนึ่งอย่างก็คือโล่เนี่ย โล่นี้ก็ slow เหมือนกัน ใครที่ตีเตียวเซียนก็ทั้งตีช้าเดินช้าครับ แล้วถ้าทำ damage ครบเนี่ยโล่ระเบิดด้วยนะครับผม อืม แป๊บนึงนะครับผมตรงนี้ ผมแช่ไม่โดน โอเค ถอยครับ ถอยยาวๆเลย มีคนโดนดึงหรือเปล่า ไม่มีครับผม ปึ๊บ สวยครับ ตรงนี้ อิกกี้เนี่ยเขาเสีย flick ไปแล้วเนาะ เรียกได้ว่าตัวของเตียวเซียนเนี่ยมีความสามารถค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ skill สองเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับผม แช่ศัตรูครับ แต่ว่าแช่ได้นานขึ้นนะ แช่ถึง สองจุดห้า วิเลยนะ นานมากๆนะครับ แล้วก็ทีเด็ดเลยที่มันทำให้โกงเนี่ยคือ ulti ครับผม ulti กว้างมากๆ แล้วก็ทำ damage เรื่อยๆครับ และอยู่นานมากนะครับผม และยังทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหมือนเดิมครับ slow เดินช้าครับ แล้วก็ตีช้าครับ นั่นแหละ มันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่โซนโหดมากๆนะครับ คีล่าเราใกล้จะสี่แล้วนะครับ โอเคสี่ละ ผมดึงมังกรนะ อิกกี้เขาเล่นทางขวาครับ ส่วนอีลินแก๊กเล่นซ้ายครับ เดี๋ยวเรารอมังกรก็จะตายเนี่ย เราไปวาง ulti โซนได้นะครับ แล้วผมโดนดึงแต่ไม่เป็นไรครับ แค่ครับ ได้แก๊กครับผมตรงนี้ ลุมดิ ลุมดิครับผมจังหวะนี้แล้วได้มาหนึ่ง kill ครับ อีลิน มี flick โอเค อืม เจ็บอยู่ครับผม เพื่อนจะเล่นนะ เพราะว่าอีลินเขาเจ็บ ปึ๊บ ใต้นาคอสครับ ไอรีมา อ๋อ โอเค ยอม อ๋อ แล้วก็พลังแฝงเนี่ย พลังแฝงเนี่ยผมเล่นเป็นพลังแฝงโล่นะครับ เอามา combo กับ passive เนาะ นี่แหละใช้ skill สองก่อนครับ แล้ววาง ulti เลยอย่างเงี้ย ไม่รอดครับผมแก๊ก เอคลิปก็พยายามใช้ skill สองแช่ก่อนนะครับ แล้วก็ไปตามด้วย skill หนึ่ง <laughs> ทุกคนเห็นอิกกี้ชน damage ใส่เราไหม damage สองร้อย โอ้โห เป็นผมผมท้อ คือมันติดโล่เตลเซียนอะเตลเซียนแบบนี้คือไม่ได้กลัวอิกกี้ ไม่ได้กลัวเอลสูเลยนะ ผมบอกเลย แล้วพอมันผ่านโล่ชั้นแรกมาเนี่ย มันมีโล่ชั้นสองอีก โล่ชั้นสองก็คือพลังแฝงอะทุกคน ตัวมันมีแต่โล่นะ แค่โดนด้วยครับผมตรงนี้ก็น่าจะไม่รอดครับสำหรับแก๊ก แก๊กตรงนี้ยืนเหงาเหงา อ้าวนาคอสเข้ามาแต่ตีไม่ได้ครับ ตีช้าเกินไป นาคอสบอกต้องถอย ผมบอกเลยว่านาคอสมันเป็นตัวที่ไม่ชอบเตลเซียนมากๆ เพราะมัน burst เตลเซียนชุดเดียวไม่ตายครับ แล้ว item ที่เตลเซียนออกเนี่ย คือถ้าออกของ full แล้วนะ เลือดเกือบหมื่นนะครับผม แล้วบวกกับโล่บวกกับพลังแฝงไปอีกเลือดหมื่นกว่า หมื่นสองได้เลยนะ แล้วแถมแบบเรามีดูดเลือดอีก ดูดเลือดจากพลังแฝงใช่ไหม ถ้าเกิดเขายิ่งสู้กับเราในวง ulti เราก็จะดูดเลือดเพิ่ม เผลอๆเตลเซียนเนี่ย ถ้ารวมดูดเลือดแล้วเนี่ย เลือดอาจจะประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ ทุกคน นาคอสไม่พอที่จะ combo ฆ่าอยู่แล้วนะครับ และนาคอสมันจะต้องตีช้าด้วย เพราะว่าตีเตลเซียน คือบอกเลยนาคอสนี่ไม่ชอบเตลเซียนแบบมากๆเลยอ่ะ พวกตัวที่มันต้องอาศัยการตีธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ชอบเตลเซียนหมด รวมบรรดาพวก carry ทั้งหลายด้วยนะครับ ไม่ชอบเลย skill หนึ่งให้แล้วเพื่อน แม่นๆหน่อย สวยงาม ล่าเหยียบเข้าไปครับ ตรงนี้เราแช่ครับ กดล้าง กดล้างไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ คือล้างของเตลเซียนเนี่ย คือมันอาจจะล้างแช่แข็งได้ อาจจะรอดในจังหวะที่ อ่า โดนแช่ได้ แต่ว่าคุณต้องมี skill กระโดดนะ ถ้าคุณไม่มี skill กระโดดเนี่ย คุณจะกลับไป slow เหมือนเดิม <laughs> slow จาก skill หนึ่งหรือว่า passive เราอะที่มันยิงเป็น ต่อน้ำแข็งแบบออกไปอะ สวย แช่ดักครับตรงนี้ แล้วนาคอสเข้ามาโดนแช่ หนีไอรีครับ สโลครับ สิ่งที่พวกตัวล้วงไม่ชอบก็คือแช่นี่แหละ เพราะว่าถ้าเกิดจะเข้ามาล้วงเนี่ย อ่าเมนเตลเซียนทุกคนเนี่ยเขาจะแช่ตัวเองครับ หรือไม่ก็แช่เพื่อนที่จะโดนล้วง อย่างเมื่อกี้เนี่ย คีล่าเข้าไปลึกขนาดนั้นอ่ะ จะต้องโดนล้วงถูกไหม อ่า เราก็แช่ skill สองที่ตัวคีล่าเลย แล้วนาคอสเข้ามาปุ๊บโดนแช่ทันทีครับผม เรียบร้อยครับ ต้องกะจังหวะดีๆด้วยนะ จังหวะที่แบบ อ่า skill นาคอสเขาสามารถเข้ามาถึงอ่ะ อ่า เราก็ค่อยใช้นะครับ อันนี้ผมว่าอยู่ที่ประสบการณ์เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเรารู้ skill ฮีโร่ต่างๆเยอะเนี่ย เราจะเล่นเตลเซียนได้แบบ เก่งมากนะครับ เพราะว่าเราจะรู้ระยะ ระยะนี้ฮีโร่ตัวนี้จะเข้าเล่นอะไรเงี้ย เราก็แช่รอเล่นได้นะครับ เตลเซียนเนี่ยผมว่าต้องเล่นแล้วก็ต้องมีจินตนาการนะครับผม จินตนาการแบบวาดฝันไว้เลยว่าเขาจะ combo แบบไหนเล่นแบบไหนอะไรประมาณเนี้ย เราก็ แค่รอเล่นดักครับ ฟอร์เรนเนี่ยพูดถึงก็ไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่ามันสามารถ แช่ดักฟอร์เรนได้ เพราะว่าฟอร์เรนจะลำอยู่ที่ดอกใช่ปะเราก็แช่ดอกอ่ะ นั่นแหละ การที่เขากองกันแบบนี้เนี่ย ก็ไม่ได้เป็นเรื่องดีนะ เพราะว่ายิ่งรวมตัวกันเนี่ย คือมันยิ่งทำอะไรยาก เพราะว่าเตลเซียเนี่ย มันมี ulti ที่กว้างมากๆ แล้วผมโดนดึงครับ พลิกออกมาก่อนเลย แล้ว ulti โดนพื้นที่เข้าไปครับ แล้วโดนแก๊กแบบย่ำ ulti อยู่พักใหญ่แล้วครับผม ไม่รอดนะ เจอเตลเซียนเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะออก item roam เป็นอะไรดีอะนะ เพราะว่าออกล้างมาบางทีมันก็เหมือนจะไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่อะ ก็โดน slow อยู่ดีครับ เพราะว่า ulti มัน slow เรื่อยๆอ่ะ คือล้างจาก ulti เสร็จใช่ไหม คือเวลาที่โดนเตลเซียนแช่ เตลเซียนมันจะวาง ulti อยู่แล้วอ่ะ พอเราล้างเสร็จมันก็โดน slow จาก ulti ต่ออยู่ดีอ่ะ มันเหมือนแบบ ออกล้างมาก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจอเตลเซียนออกอะไรดี นี่แน่ slow ครับ โอ้โห ดูแก๊กเดินไม่ออกนะ อย่างนี้วาง ulti โซนเลยครับผม อุ้ย ปิกดูด โอเค ผมยอมก็ได้ครับ <laughs> ป้อมเรานี่คือ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ป้อมนี่คือเลี่ยมทุกป้อมเลยนะ เขานี่แทบจะไม่ชนะ fight เราเลยนะครับ ที่เขาจะชนะ fight เราได้เนี่ย คือเราไปเล่นแหลมเล่นลึกแบบให้เขาฆ่าง่ายๆอ่ะ อาสีเตียวเซียนแป๊บเดียวก็มาแล้วครับ รอแป๊บเดียวดูดิเห็นปะโลมาอีกอะ พยายามเจอพุ่มแล้วใช้ skill หนึ่งเปิดพุ่มนะ skill หนึ่งเนี่ยมันเปิดทั้งพุ่มนะ มันไม่ได้แบบว่า อ่า เปิดแต่จุดที่เรา skill อะสมมติว่าศัตรูไม่ได้โดน skill เราแต่ว่าอยู่ในพุ่มแล้วเนี่ย ก็โดนเปิดพุ่มอยู่ดีนะครับผม ทำไมมันดีจังอะเตียวเซียน <laughs> ความสามารถมันเยอะจัง มันดูทำอะไรได้มากจังเลย โดน nerf แน่นอน ผมบอกเลย รีบเล่นนะครับ ก่อนจะโดน nerf ulti อิกกี้ดอกละสองร้อย <laughs> โอ้โห นี่ผมยังไม่ได้ออก Frost Guard แล้วเนี่ย ออก Frost Guard ขึ้นมานี่ยังไง น่าจะไม่ แทบจะเลือดไม่ลด ulti ลูกเดียวใช้ passive ในการกันอะแต่ passive cooldown ไวกว่า ulti อะทุกคนก็คิดภาพเอาแล้วกันว่า เป็นอิกกี้มันท้อแค่ไหนอะ <laughs> ยังไงถ้าเกิดเป็น patch เก่าโยนทีเลือดหายไปครึ่งหลอด ตอนที่เตียวเซียนไม่มีโล่นะ เลือดหายครึ่งหลอดแล้วนะ แต่ patch นี้นั่นแหละ <laughs> ถึกเกินไป ยิ่งพลังเวทเยอะก็ยิ่งก่อเยอะ ทุกคนดูเราแค่วาง ulti อย่างเงี้ยก็ก็โซนอะไล่ออกจากป้อมหมดแล้ว แล้วเราก็ได้ป้อมอะ ไม่ใช่คำว่าโกงไงคำว่าอะไรเนี่ยตอนเนี้ยเตียวเซียน patch เนี้ย ผมว่าคือถ้าเราอยากเล่นง่ายๆก็แบนก็ได้นะฮีโร่ตัวเนี้ยแบนได้เลย อ่ะนี่เป็นคือผมพอผมพูดงี้ อ่ะผมจะแบบว่าโดน main เตียวเซียนลุมป่ะ มึงยังไปบอกให้เขาแบนอีกเหรอฮะ เป็น main mage ภาษาอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยป่ะ ก็เราก็พูดไปตามภาพอะ แฮสองแต่ว่าผมก็ไม่รอดอยู่ดีกูแล้วช็อตนี้สวยนะ ตอนที่ผมเอ่อพูดไว้ตั้งแต่ตอนแรกที่มันเข้ามาเลยนะผมบอกว่าตัวนี้เก่งแน่นอน มีโอกาสที่จะติด meta มากๆแล้วตอนนี้คือมันก็เป็น meta แล้วอะ ถ้าตัวมันแรงกว่านี้อีกผมว่า มันก็จะโกงกว่านี้นะทุกคนดูดิแค่ผมวาง ulti ทีเดียวไอรีเข้ามาได้แค่คนเดียวนะ ที่เหลือไม่มีใครอยากจะเข้ามา แล้วไอรีทำไงไอรีเหงาครับผม เข้ามาคนเดียว ก็ต้อง ตายไปคนเดียวอย่างเดียวได้ ulti ทีมันโซนมันโซนหมดอะเข้ามาไม่ได้ ถ้าอีลินกับอีกี้พยายามที่จะฝืนเข้ามาเนี่ย เลือดเกือบหมดหลอดนะวิ่งย่ำ ulti เข้ามาเนี่ย หลายคนบอกครับมันไม่แรงมันไม่แรงโอ้โหจะเอามันแรงไปไหนเนี่ยถ้ามันแรงกว่านี้คือไม่ต้องเล่นกันแล้วนะทุกคน <laughs> ผมว่าป่าอีกตัวหนึ่งที่อ่ารับมือกับเตียวเซียนได้ดีก็จะเป็นซิลนะที่ผมเจอมาเจอซิลนี่เล่นยากครับ
About reunions.
ว่าซิลมันไม่ต้องอาศัยการตีธรรมดา มัน skill skill combo เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดเอานะครับ ตอนนี้เลือดเรา แปดพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม ถ้าเกิดเราออกสมุดมาเนี่ยเลือดเราจะหมื่น และเลือดหมื่นบวกโล่
The goddess
บวกพลังแฝง
my
โล่อีก
wish.
รวมแล้วเนี่ยเลือดประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ mage ที่เลือด หมื่นสี่ ใครมันจะ combo มันมี combo ใครที่ฆ่าได้ไหม หมื่นสี่ นาคอสก็ไม่น่าจะไหวนะผมว่า combo ทีละหมื่นสี่อ่ะ
We infuse heart
อาต้าบินถึงไหม
into the things.
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เล่นแหลมไม่เล่นหลุดระยะจริงๆเนี่ย ผมว่าก็ไม่ตายง่ายๆหรอกเตลเซียนอ่ะ นั่นแหละนาคอสมีระวงระวัง จริงๆเราสามารถใช้ ulti ไปได้เลยก็ได้นะ แต่ว่า
Wrapped within.
ผมไม่อยากใช้ ulti ให้เขาเห็นนะ เดี๋ยวแบบเดี๋ยวเขาจะกล้าเล่นนะ แบบเอ้ยเดี๋ยวที่ ulti แล้วเว้ยโถมอะไรเงี้ยนะครับ ก็กากาก skill ไว้นิดนึง skill สำคัญของเรานะครับ นี่ก็แค่คุม map รอก๊อตนะ
Well will be said.
ก๊อตจะขึ้นแล้วนะครับ อีกห้าสิบวิ
Pins and needles.
เลื่อนลดน้อยจัง <laughs>
Cross stitching.
ทำไมผมต้องขำทุกทีที่เวลาโดน ulti อิกกี้วะเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันตลกดีอ่ะ มันทำไมมันเป็น mage ทำไมมันถึงโดน skill เบาจังอ่ะ ใช่ไหม มันดูตลกไปหน่อยปะ ปกติมัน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 จะต้องโดน ulti ulti อิกกี้แรงกว่านี้นะ
Cross stitching. Adorn.
เฮ้ยอย่าโดนดึงครับ ถ้ามันสำคัญจริงๆก็ใช้ ulti เคลียร์ไปได้เลยนะ ulti เรานี่ก็คืออย่าไปห่วงอะไรมันมากครับ
Pins.
เอลเซียนนี่เป็นตัวที่เอ่อเคลียร์ wave ง่ายด้วยนะ แค่แบบแบบเราคือเราแช่ creep ใช่ไหมแล้วเราก็วาง ulti ยัดเคลียร์ creep ได้เลยอ่ะ ฝูงหนึ่ง เปิด map ไป โล่โล่เราเนี่ยคือไม่สามารถกันดึงแก๊กได้แล้วนะ ทุกคนอย่าลืมนะครับ เปิดไปด้วยกระสุนสังหารแต่ว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นครับผม เข้าไปเล่นไม่ได้ แก๊กดึงแล้วลิกเตอร์งัดสวนตรงนี้ จ่าย slow ให้เพื่อนไปครับ แล้ววาง ulti โซนพื้นที่ไล่คนออกครับ นาคอสหายไปเลยครับผม เดินมาแบบเหงาๆ แล้วก็ตายไปแบบเหงาๆคนเดียวอยู่ข้างหลัง ทุกคนเห็นไหมแค่วาง ulti ทีฝั่งตรงข้ามจะต้องวิ่งออกแล้ว มันเหมือนว่ามันเป็น skill ที่เอาไว้ reset fight เลยแล้วถ้าเกิดใครมันฝืนเข้ามาอย่างนาคอสเนี่ยตายครับ เพราะว่าไม่มีเพื่อนเข้ามาตามแล้ว แล้วช็อตนี้พี่เขายิงอย่างสวย ulti ลองคิดภาพดิฝั่งตรงข้ามเตรียมตัวที่จะโถมอะเดินมาเจอ ulti เตียวเซียนวางโซนทีคือเซ็งเลยนะ <laughs> บอกเลย ไปไว้เพื่อนกลับอะไรประมาณนี้เลยถอย แล้วแป๊บเดียวนะ ulti cooldown มาอีกอะซึมเศร้าอะเจอเตียวเซียนเนี่ยซึมเลยอะผมบอกเลยไอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมวาง ulti โซนอย่างเงี้ยคือ เข้ามายังไงก่อนหืเนี่ย คือตัวมันแบบ ตัวมันโกงมากเลยนะเตียวเซียนอ่ะ ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของน้องเขาจริงๆนะครับสำหรับน้องเตียวเซียนเนี่ยคือยุคนี้คือเขาเลยนะครับ เป็น mage ที่มีความสามารถเยอะมากนะครับผมมีทั้งอ่ะมีสามีแต่ความสามารถที่มันดูน่ารำคาญทั้งนั้นอ่ะไม่ว่าจะเป็นทำให้ฝั่งตรงข้ามเดินช้า ตีช้าโซน reset fight ได้แบบจะเข้ามาล้วงวาง ulti ทีเดียว กด skill หนึ่งกดแช่เนี่ยคืออยากจะเดินกันเข้ามาจริงๆเหรอ ไม่เดินเนี่ยเข้ามาแล้วครับผม reset fight เลยทันทีฝั่งฝั่งตรงข้ามต้องถอยทันทีนะครับ ส่วนคนที่ไม่รู้อีเหน่แล้วเข้ามาล้วงเนี่ย ที่จะฝืนล้วงเนี่ยก็จะต้องตายนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีคนเดินเข้ามาซ้อนแน่นอน เพราะถ้าเราวาง ulti ดีๆเนี่ยฝั่งตรงข้ามเดินเข้ามาไม่ได้ครับไอ้พวกตัวที่เข้ามาล้วงเนี่ยล้วงเหงาอะผมเข้ามาคนเดียวไม่มี damage แถวหลังเข้ามาได้นะครับ แล้วตัวเตลเซียนเนี่ยคือเป็นตัวที่จี้พวก carry หรือว่า mage ด้วยกันเองได้ดีมากๆเลย แค่เราวาง ulti ให้มันโดนพวก carry หรือ mage มันก็ไม่อยากจะเข้าแล้วนะครับ พอ mage carry เล่น fight ไม่ได้ ทีมฝั่งตรงข้ามก็จะขาด damage นะครับผม ซึ่งผมบอกเลยนะว่าอ่ำถ้าคุณอยากเล่นง่ายๆ ไม่อยากแบบเจอตัวที่มันน่ารำคาญนะก็แบนได้นะสำหรับตัวของเตียวเซียนเนี่ยผมว่ามันสามารถแบนได้อะเพราะว่ามันโกงแล้วนะฮีโร่ตัวนี้แล้วก็อีกไม่นานเนี่ยน่าจะโดน nerf นะครับผม อันนี้ไม่ได้แช่งนะครับ แต่ดูจากความเก่งของมันแล้วเนี่ย มันน่าจะโดน nerf นะครับ สักอย่างอ่ะ คืออาจจะต้องแบบ เอาความสามารถที่มันลดความเร็วโจมตีของฝั่งตรงข้ามออกอ่ะ คือเหลือแค่ slow อันนี้ก็จะดีขึ้นครับ carry แบบมันจะสามารถยืนจ่าย damage ได้ดีขึ้น แต่แบบก็ไม่อยากมาเหยียบ ulti ของเตียวเซียนอยู่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าหลบ ulti เตียวเซียนได้โดนแค่ skill หนึ่งเตียวเซียนแล้วเราก็ยิงสู้อะไรประมาณนี้คือมันก็จะดีขึ้นนะครับ หรืออาจจะ nerf passive ที่เป็นโล่เหรอ เพราะว่า passive ที่เป็นโล่ผมว่ามันดูตลกไปนิดนึงนะ เพราะว่ามันโดน skill แบบแรงๆของอิกกี้อย่างเงี้ยที่มันเคยแรงอ่ะใส่เตียวเซียนทีสองร้อยอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นซูมเอลซูเนี่ยผมเคยโดนดอกละประมาณเจ็ดแปดร้อยอย่างเงี้ยโดน combo ที่เลียอย่างเงี้ยคือเลือดยุบน้อยมากเพราะมันติดโล่ไง แล้วถ้าเกิดเราเล่นเป็นพลังแฝงโล่อีกอะมันมีโล่สองชั้นอะพอโล่แรกแตกมีโล่ที่สองอีก คือ มันจะถึกมากๆนะครับ แล้วเตียวเซียนอะคือมันจะเล่นแต่ของเพิ่มเลือดอยู่แล้วอะ ตัวมันก็เลยจะถึกนะครับ มัน มัน burst ตายยากอะมันมันเอาออกจาก fight ยากอะแล้วแบบ ฆ่ามันยากด้วยเข้าไปถึงตัวมันก็ยาก เพราะว่า มันมี slow มีนู่นมีนี่มีนั่น นะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับความโกงของเตียวเซียนใน patch นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับ และใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามไปกันด้วยนะ แล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปแต่คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ